อืม อืม สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดเนาะค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เล็กได้ เล็กได้ไส้ค่ะพี่น้องไส้ตันเนาะค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเป็นกระสือเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อค่ะมื้อนี้เล็กพามากินกับบรรยากาศทุ่งนาค่ะพี่น้องคะต้อนรับลมหนาวเนาะค่ะลมหนาวกะบ้านเล็กเนาะอยู่ติดริมโขงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บ่อันบ่ต้องว่าว่าลมแรงขนาดไหนแรงแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้าก่อนสิไปกินเนาะค่ะเล็กก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าส่องน้อยๆเนาะค่ะ อืม บ่เว้าหลายย้ายห่าง คิดอยากไหมคะพี่น้องคะน้ำลายไหล พี่น้องเบิ่งใส่ ป๊าดตัว น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ หมดกัดขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนั่งอยู่อันนั่งอยู่คันหน้า ป๊าดตัว ใส่ อืม อืม สุดยอดค่ะพี่น้องกรึบๆ อืม อืม กราบขอโทษขออภัยนำเสียงรถเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไส้ตันค่ะ อืม อืม เด็กแว่นค่ะพี่น้องคะบ้านเล็กหลายได้ ลูกโดดจ้าปะเนี่ย จวดแห้งค่ะ ไส้ตันกรึบๆค่ะพี่น้องค่ะ มันๆออกกรึบๆเนาะค่ะ โอ้ กรึบๆมันๆค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอดเลยค่ะเข้ากันแห้ง มาจ้าแซ่บๆนำเลยค่ะ ใส่หนึ่งง่ายๆค่ะ กรึบแห้งอะดีค่ะพี่น้องใส่ง่ายๆ สุดๆค่ะเมนูนี้ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กรึบๆเนาะค่ะ กับแกล้มนะคะพี่น้องค่ะ มีอันนี้นำจ้ะ มีไข่หน่อยๆเนาะค่ะ บ้านเล็กฝนบ่ตกอะเด้อจ้ะพี่น้องจ้าหนาวแล้วค่ะ อืม จวดค่ะขนาดค่ะ <laughs> เผ็ดแห้ง พี่น้องจ้า กรึบๆนะคะมัน มันแห้งค่ะพี่น้องคะ ไส้ตันค่ะไส้ตันหนึ่งกิโลค่ะพี่น้องคะเล็กซื้อมาป้าตัวค่ะ ไส้ตันลวกจิ้มค่ะพี่น้องคะ สุดยอดเลยค่ะเมนูเนี่ย พี่น้องคะ ไส้ตันเนาะค่ะ ลวกจิ้มค่ะพี่น้องคะสุดยอดค่ะเมนูนี้กรึบกรึบมันๆค่ะพี่น้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดป้าตัวเข้ากันค่ะขนาดค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เลยกับพาพี่พาน้องมานั่งกินอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ มาเบิ่งธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องมาฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะจ้ะ จ้ามื้อพี่น้องคะไผมาคลิปนี้ผู้ใดฮักเล็กแพงเล็กอะเล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กในเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะจ้าเล็กสีเด็กขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สวัสดีจ้า